ก็เลยบอกว่าเอ้าคันเอาแตะเลขฝันคันเลขมากที่มันออกไปล่ะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
FC ก็สิว่าสิผิดแม่นบ่
เลขมาดามพี่น้อง
แม่นค่ะ
ก็เลยเว้าแล้วให้เพิ่นเลือกเอาว่า เพิ่นสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาอยู่ว่า
ค่ะ
ก็บอก FC แน่เด้อเพราะว่ามัน3งวดติดแล้ว
อืม
ให้ระวังไว้แน่ เพิ่นว่า3งวดติดแล้วมันก็เพิ่นก็อยากให้ ระวังเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเป็นจังบุญเป็นโชคดีที่ขอพอไว้มันก็อาจสิ4งวด แต่ว่าสำหรับมาดามเพิ่นว่า แต่ว่าเส้นเขาเด้อ จังได๋ก็ถืออยู่ในนี่ล่ะมันสิมีตัวออกอยู่
จ้ะ
ในจำนวนที่ให้มา
ในหาคู่น่ะ
ครับ
หาคู่นะคะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าตัวใดแต่ว่าเส้นของเพิ่นก็คือว่าคล้ายๆเพิ่นคิด
ค่ะ
เป็นดีใจคือจังว่ามันสิถูก
เป็นความรู้สึกของมาดาม
ความรู้สึกของเพิ่น
อืม ค่ะ
อืม
เส้นเพิ่นเองเพิ่นว่าแต่ว่าสิถามว่าตัวใดเพิ่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นมีแต่ว่ามันสิออกอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ละงวดนี่เราสิมีเส้นเป็นของตัวเองมาเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะคันบ่ฝัน แต่ว่าคันฝันก็เป๊ะ เลขเพิ่นน่ะ
ถ้าฝันก็มี03กับ24นะครับเนาะ
แล้วจ้าเลขฝัน 03กับ24โอ้ยลืมบ่ได้เอา
สองชุด
เอา
มา
FC มาใหม่เพิ่นถามว่างวดที่แล้วนั่น เพิ่นฝันว่าจะไดก็ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่น
งวดที่แล้วคือว่าเพิ่นถือ
อ๋องวดที่แล้วมันเป็นเลขมักเลขชอบเพิ่น
อืม
พอหลังจากที่เพิ่นเอาสั่งลอตเตอรี่อิหยังแล้วเพิ่นบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเพิ่นมีแต่ฝันเห็นพญานาคกับจระเข้
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่าถือแล้วใหญ่จังได๋ก็ถือเพราะว่าไปไสบ่มีแต่จระเข้กับพญานาค
มีที่มาของ77นั่นบ่
แม่นที่เพิ่นมักความหมายคือเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้เพิ่นมัก 37 37กับ 11กับเพิ่นฝันเห็นหลวงตาเพิ่นก็เลยบอกว่าไปถามอายุหลวงตาแหน่แต่ว่าเพิ่นตีพระไว้แล้วน่ะ7887เด้ลอตเตอรี่เพิ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นแห่งสนับสนุนแต่ลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจ้ะ
หมายความว่าเพิ่นฝันเห็นหลวงตานี่จะได้หลวงตาก็มี7จังซี่บ่ค่ะ
7กับ8พระเป็น7เป็น8 เพิ่นก็มีลอตเตอรี่ของเพิ่น
อืม เข้าบนล่างพุ่นเด้นี่
แม่นแต่ว่าเพิ่นแห่งบ่ได้เว้าตัวนี้ออกมาแต่ว่าสำหรับตัวเพิ่นที่เพิ่นซื้อน่ะถ้าเพิ่นสิก็ซื้อแต่รัฐบาลเนาะมันเลยบ่ได้นะ
ป๊า
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
คันมันไปออกกลางเพิ่นก็ได้ อันนี้มันอยู่ข้างเทิง
อืม
ข้างเทิง
มันบ่ถือทั้ง6ตัวเพิ่นก็เลยบ่ได้
จ้ะ
อันแต่ว่า77น่ะเพิ่นก็ได้หลาย
77 ไป
77 นั่นได้หลายบ่
เมื่อน่ะเพิ่นว่า 200,000เนาะ
200,000 ครับ
ค่ะ
ขนาดต่ออันเดียวซัวถือ2 แต่ว่าคัน11แฮงได้หลายคักเด้
ขนาดเนาะ
อืม
งวดบางนึงหั่น
อืม จ้ะ
อืมเพราะว่าซื้อ11หลายกว่า77บ่
กับตัวหนักเพิ่นคือ11ตัว77นี่ตัวรอง
อืม
เพราะว่าหลายๆคนว่าบ่เห็นเลย77น่ะ
ตามที่คนเคยซื้อเลขเนาะปกตินี่บางคนนี่11เขาจะตี77ทันทีเลยเด้อันนี้คือนักกีฬาเลขเนาะ
แม่น
แม่นค่ะแม่น
แต่บางคนเขาอาจจะบ่คิดหลายหลายชั้นนะ
เพิ่นก็มักเล่นอยู่แล้ว ว่าเอาตัวเลขเอาหน้ามาเขียนนะพี่บุญธรรมเพราะว่ามี3ตัวมาแล้วนี่ท่านบ่มีไผได้แต่มัน
อืม นี่
3 ตัว
อ๋อ
การก็ว่านั่นได้
มาแล้ว FC 3 ตัวมาแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวสองตัว FC มาใหม่พันได้ดิ
สิจดให้นี่เพราะว่าก็มาคุยกับเพิ่นเนี่ย
ตัวใดสองตัวนั่น
ย้ำ 2 ตัวให้เพิ่นนะคะ
2 ตัวนะ
เอากระเป๋ามาเอากระเป๋ามาเอาเป้มา
2ตัวน่ะก็คือเลขมากเลขชอบเด้อเลข
เป้มาดามมา
ค่ะ
มากเลขชอบของมาดาม
เป้มาดามไหมเป้มาดามเล่าอยู่หันเหลามาให้เล่า
31บ่เอาของพี่บุญธรรมมาเขียนเลย
บอก
บ่ได้เอากับ
โอ้เอากระเป๋าเอา
สมมุติอยู่เฮียนเจต่างลืมเอาขึ้นลืมมาใส่
บอก อ๋อ
จำได้เลขได้อยู่เอาก็มาเขียนแต่3 ตัวเพิ่ม
อ่ะตัวเลขสองตัวก่อน
อ่ะเดี๋ยว FC เพิ่นได้สิว่าโซอีหยังกัน
สองตัวให้ FC คอยฟังก่อนก็ได้
2ตัวเลขมากเลขชอบ3 3 1 3 1 1 3ก็ไปกลับเอาได้ FC
ค่ะ อืม
5445
อืม
แล้วก็11
ค่ะ
วันนี้สำหรับเลขฝันเพิ่นก็คือ03กับ 24
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
03กับ24นะคะ
ค่ะ
FC <coughs> นี่เลข
สามตัวกำลังมาค่ะ FC
สามตัวกำลังมา
ค่ะ เอาสองตัวไปก่อนค่ะ
สองตัว วันนี้สามตัวได้แล้วได้มาสดๆแม่นบ่นี่
ได้แล้ว เมน
อุ้ยนี่สิโทรต่อ้สายหาเราเลยนี่สิอัดขึ้นกันสิเอาเพื่อน
โอ แต่ว่าอันนั้นได้แล้วแม่นบ่
ฮะ
ได้แล้วแม่นบ่
มาเดี๋ยวนี้แล้วหัวก็เห็น
ได้ยัง นี่เพิ่นเขาก็เตรียมคุยกันนี่เพิ่นตื่นแล้วนี่แต่ว่าเดี๋ยวพักก่อนถึงเพิ่นลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนถึงเพิ่นขึ้นไปนอนต่อ
นี่ พี่น้องรอสามตัวได้มาแล้วนะคะ
โทรเอาแต่เสียง
FC มาดามสวีเดนค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ อันเพิ่นว่าโทรบ่ได้ก็คือเพอเวลานี้มันจักโมงว่าบ่แม่นเพิ่นลูกไปส่งลูกไปโรงเรียนบ่เพราะว่าแต่ยามมื้อเช้าเพิ่นต้องลูกส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเพิ่นก็สิกลับมานอนต่อ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวถ้าลองถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอนุญาตให้โทรบ่
สะดวกบอลครับ
จ้ะ
ต้องถามสักก่อนได้ว่าสะดวกบ่นะ
เพราะว่าเวลามันคนละเวลา
7นาที
คะพี่น้อง
กับเรา
โอ้สงสัยเรากลับไปนอน12 11 10 9 3โมงเช้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นเข้างานบ่ายเพิ่นเลิก6 ทุ่มอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บ่ทันสะดวกเฮาก็เอาแต่ตัวเลขไปโลดเนาะแล้วมื้อแลง
แม่ก็คือคันเพิ่นบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเฮาก็เอาตัวเลขไปก่อน
บ่ได้เด้ก็เป็นหยัง FC คือว่าบางเที่ยมันก็บ่ได้ยินบางเที่ยก็บ่ได้เพราะว่าเวลาเพิ่นเนาะแต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นได้มาแล้วเจ๊ตังเบิ่งๆนี่ให้เบิ่งตัวน้อยๆเห็นบ่นี่
จ้ะ แน่ๆ โอ้
นี่คือหลักฐานคุยกันเนาะ
454
แน่บอกว่าอย่าเพิ่มเว้า
สามตัวมาแล้วค่ะสามตัวมาแล้ว FC
อย่าเพิ่งเว้าอย่าเพิ่งเว้า
ก็อุตส่าห์อวบไว้
อย่าพึ่งเว้าเพิ่นว่า อย่าพึ่งเว้าอย่าพึ่งเว้า
ว่ามันเป็นเลขมักเพิ่นจะสิดอกเพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็สิเอามาจับ
อืม
จับใส่
ใส่
อ
กัน
จ้า
ืม
สำหรับ3ตัวมาแล้วนะคะ ล่าสุดก็คืองวดเพิ่นว่า46เด้อวันนี้เพิ่นมักเลข6เพิ่นก็เอา6 มาใส่เพิ่นเลยได้3ตัว
ค่ะ อืม
แม่นค่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นความมักของเพิ่นมาใส่นำจังซี่กับเพิ่นบ่ฝันเด้เนี่ยคันเพิ่นฝันได้3ตัวก็คือเอาเพิ่นก็สิเอา3ตัวของเพิ่นฝัน
มาดามเราอยากเป็นคนมีเซนส์เรื่องนี้จัก
ค่ะ
ก็คิดเบิ่งแต่น้อยๆแล้วถือขันหาจานขันหาเกิดเงินว่าเราคิดได้จังใดไปขอเอาน้ำต้นไม้เราบ่มีผู้ใดกล่าวสักแค่ว่าเป็นเราไปนั่งจมขอเอา
หน่อยเนาะแม่น
ถือดีจนเราได้ซื้อทองตะกี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ยังได้ทองคือแหกเรามันเป็นจังซี่เนาะ
อืม
แม่นค่ะแม่นดวงชะตาเรามาจั่งซั้น
เว้ามาแล้ว แม่น แต่ว่าตะกี้นี่ มาดามคือว่าล่ะมาแต่ใดมา
เป็นคนมีเส้น
แม่น
อืม
เป็นคนมักทางนี้พร้อม
จดตัวเลข
มาดามสวีเดนนะครับสามตัว
เส้น
3ตัวเตรียมจดนะคะ3ตัว4 5 4
สี่ห้าสี่
เลขมันเลขมันก็บ่หลายตัวคือเอาเด้
สี่ห้าสี่ป่ะครับ
จ้ะ4 5 4
สองตัว
454
4 5 4
สองตัว
สองตัวอันเลขมากเลขชอบนี่ของเพิ่นก็สิมี31 54แล้วก็11
31
54แล้วก็11
54
แล้วก็11
11เลขฝัน
เลขฝัน03กับ24
03และ24 ฝันล่าสุดนะครับนี่เนาะ
แม่น ฝัน เพิ่นสิวงกลมเพิ่นมักพิเศษก็คือ03เพราะว่าในฝันก็วงกลมไว้เลยในฝันเพิ่นก็ฝันว่าวงกลม
ในความฝันเขาวงกลมมาให้
แล้วก็ สำหรับอันมักชอบแล้วสิมัก31กับ54วงกลมไว้3คู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เลขชอบนะครับ จะมีเลขชอบก็เลขฝันนะครับ
แม่นกับ FC
เลขฝันก็คือ03กับ24นะครับจะสับสนด้วยครับเรื่อง
แต่ว่าตอนแรกเพิ่นว่าเอาแต่เลขฝันบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าก็ค่ามันออกเลขมักเลขชอบสิเฮ็ดจังไดเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเอ้าคือถือแต่มาดามแม่นบ่เฮาก็เว้าให้ FC ฟัง
ค่ะ
FC ก็มักอันใดก็เลือกเอาคือกันเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใด คือความมักของเพิ่นเพิ่นก็ซื้อจังซี่มาตลอด
แต่มาดามเพิ่นมั่นใจว่าจังไหนก็ถูกในชุดนี้แม่นบอกครับเพิ่นบอกมาแบบนั้นแม่นบอก
แม่นค่ะแต่ให้ แม่นก็เลยถามว่าตัวใดก็บ่รู้แต่ว่า มีเซนส์ว่ามันสิถูกเพิ่นว่า
ใน
มัน
มัน
ชุดนี้
ในชุดนี้ตรง
สิมาออกแม่น
มีความมั่นใจสูง
นี้ใช่ไหม อืม
แต่ว่าคันตามที่อันนี้คิดว่า5445ไป
อืม
กับ11อันนี้สำหรับตัวเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเว้ากับพ่อคักอะนะ
ส่วนตัว อืม
เว้ากับรูปถ่ายของพ่อเพิ่นเพราะว่าประสงค์เพิ่นเลยคืออยากมาเปลี่ยนธาตุแม่นบ่
ค่ะเพิ่นซื้อถึงถพเนาะ
เพิ่นขอบ่แม่นซื้อดอกขอ
แม่น ขอ
พ่อ
ขอพรจากพ่อแม่น
ขอพรจากพ่อ คิดว่าดอก เห็นบ่สามตัวเพิ่นยังเอามา4ใส่454
อือ
อืม
ก็คิดเอา
แม่น
อันนี้คือเส้นเอาเพราะว่าโทรเพิ่นบ่ได้
เส้นผู้อยู่นำ
โทรบ่ได้เพราะมันเลือกอันนี้
ยังอยู่ในหา 4 4 5 คือกันเนาะ
เพราะว่าหลังจากที่คุย แม่นค่ะ คือเฮาคุยกันกับน้องตลอดจังซี่นะ
ค่ะ
สิฮู้ว่าเพิ่นมักแนวใดมาจั่งใดบ่
อ่ะพร้อมหรือยัง FC นะครับอ่ะ
อ่ะเตรียมดูนะคะ เตรียมดูตัวเลขนี่
สามตัวความฝันมาพร้อมเลขมักเลขความฝันนะครับ
ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ
บาด
ผู้ใดมักเลขความฝันกับความฝัน03กับ24นะครับ
ปัดคืองามแท้พี่น้อง
ผู้ใดมักเลขชอบของมาดามสวีเดนนะครับ
มนทการบ่
ก็จะมีนะครับ
คือสำบายแท้มนทการ
นอนอูแล้วดินี่
315411 นะครับ
นอนอูอยู่แล้ว
เออถือบ่ถือนอนอูแล้วนี่ คิดเอาโลดว่าอยู่บ่อยู่นอนอูแล้ว
คิดเบิ้งพี่น้องคิดเบิ้ง
คิดเบิ่งตัวนี้ล่ะที่นอนอูแล้วว่าติ
แต่ว่าก็คือกันก็คิดมักนำน้องอยู่
อ่ะสี่เบิ่งตัวใดครับ
ค่ะ
คิดมักนี่นี่อันนี้คิดมักเพราะว่าอายุพ่อคือว่าล่ะเนาะตอนเพิ่น
สี่ตัวใดครับ
ค่ะ
เสียเนาะ
แม่นค่ะ
เราก็เคยถูกเลขครั้งแรกกันนี่ล่ะเพราะว่าเราเสียบ่มีเงินก็เลยฮู้บ่ว่าถูกเท่าใด
อืม อืม
1,000
โอ้
คนบ่มีเงินสมัยตะกี้ดีใจว่าซ่าน
ตัวละพันพุ่นน่ะ ป๊า
สมัยตะกี้
ด โอ้สมัยตะกี้ได้
ได้ 1,000 บาท
อู้ถูกเลขครั้งแรกความ
1,000
ครับ
ป๊าด
เป็นคนบ่มักเล่นแต่ว่าซื้ออายุพอ ก็เลยคิดว่าคิดมักนำลูกเอ้ยนำลูกว่าซั่นนำน้อง
ตามนี้นะคะตัวเลขของมาดามสวีเดนนะคะ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ